หลานย่า แผงปลาอยู่ไหนเนี่ย
ก็นั่นแหละนึกถึงเอาใจเออเอาพูดถึงจริงๆแล้วไม่ได้สนิทไม่อะไรมากแล้วปรากฏเอาอีแหวนเวิร์นอะไรแม่งก็ไม่เคยคุยไม่เคยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ทำไมไม่รู้ล่ะ ถึงฉันรู้ฉันก็ไม่บอก เพราะไม่มีใครอยากขายให้หล่อนหรอกจ้ะ ทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่ขาย ฉันมีเงินมาซื้อนะจ๊ะ ไม่ได้มาขอฟรี รวยแค่ไหนฉันก็ไม่ขายให้เว้ย
ไม่ต้องมาอาศัยจังหวะเนี่ย จีบมันก็ไปจีบเองไม่ต้องมาแบบเนียนๆเที่ยวไปงานนู้นงานนี้ถามว่าเอาบางทีเกิดกูไป อยากเกิดอยากจะเอากันเองร้องเพลงนี้เกิดไปถึงนะ อะไรอ่ะ มึงมาอาศัยงานวันเกิดเพื่อนจีบกันมันไม่ใช่ไง กันมันไปจีบกันเอง เออ เออ เออบางทีเขาอาจจะไม่อยากรับไม่อยากอะไรหรือเปล่าใช่ไหม มันก็ต้องไปพยายามเอาเอง